สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทอดขนมเข่งกัน ขนมเข่งเหลือจากกุดจีน <laughs> ป้าต๋อยตากแดดไว้ ป้าต๋อยตากแดดไว้จนแข็ง ป้าต๋อยจะเอาทอด ชุบไข่ทอด แข็งจนหั่นเกือบไม่ออก <laughs> ก็หั่นเป็นชิ้นๆนะ ขนม เราจะชุบไข่ทอด โอ้ย อันนี้หนา ทำของกินเช้าๆ ทำของกินกับกาแฟเพื่อนๆ ป้าต๋อยไม่ชอบกินกาแฟอย่างเดียว ป้าต๋อยจะชอบกินมีขนมด้วย มันจะอร่อย ขนมปังก็ เหลืออยู่แผ่นหนึ่ง ต้องทำกินให้หมด เดี๋ยวมันจะเสียเสีย เสียดายของ ไข่ ป้าต๋อยลืม <laughs> ใช้ไข่ลูกเดียว น่าจะพอ เอาของแค่นี้ ใส่เกลือสักนิด ให้มีรสเค็มๆ เดี๋ยวพอจะทอดเราก็เอาชุบไข่แล้วก็ใส่กระทะทอดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวทอดขนมเข่งก่อน ขนมปังค่อยทอดทีหลัง โอเค เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย อาจจะเพื่อนๆ เรามาเริ่มลงมือทอดกันเลย ป้าต๋อยจะลองทอดแบบ ที่ว่าเคยทอดไข่ทอดที่ว่ามันจะนั่นไหม ว่ามันไม่อมน้ำมันอะ จะลองทอดดู ทอดตอน น้ำมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ แบบที่ทอดไข่เจียว ดูว่ามันจะอมน้ำมันพอ อุ้ย <laughs> ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิค อืมโอเค อุ้ย อ้าวแล้วยายต่อยเอ้ย ขนมเข่ง ชุบไข่ทอด มันแข็งๆนะเพื่อนๆพอเราทอดแล้วมันจะนิ่ม ชุบไข่ทอด มันแป้งข้าวเหนียวด้วยแหละ จะทำให้นิ่ม ไฟแรงไปหน่อย ได้แล้วสุกไว สุกไว นิ่มอร่อยเลยเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าของหวาน มันก็จะนั่นสักหน่อย อมน้ำมันสักหน่อย ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ขนมปัง ขนมปังชุบแป้ง เอ้ยชุบไข่ไม่ได้ชุบแป้งโอ้ยป้าต๋อยนี่ก็อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ป้าต๋อยไม่มีเกล็ด ถ้ามีเกล็ดก็ได้เอาขนมปังนี่แหละชุบกับไข่ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว ไม่ถนัดใช้มือเลย โอเคอะ อืม ชิ้นสุดท้ายจะไม่ค่อยติดสักหน่อย ได้ อันนี้ก็สุกไวเพื่อนๆ แป๊บเดียว โอ้ย <laughs> แก่ไฟนั่น โอเคจ้า ได้ละ ได้แล้ว ขนมปังทอดป้าต๋อยมัน แก่ไฟไปหน่อย โอเค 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 ได้แล้ว โอ้ ทอดขนมเสร็จแล้วป้าต๋อยลืม ต้มน้ำร้อน สีไม่สวยเลย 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 สีไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้นะ โอเค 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 <laughs> มากินกาแฟกับป้าต๋อยจ้า